ฝนมากตกหนักเกิดน้ำป่าเฝ้าระวังอพยพไปที่ได้ปลอดภัย รอบนี้อีสานตะวันออกแรง49จังหวัดฝนตกหนักเส้นทางฝนพายุพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนและติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุรวมถึงเส้นทางฝนในอีก 24 ชั่วโมงหน้า 10 วันล่วงหน้าภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้ในด้านของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะยังไม่ก่อตัวแต่ก็ยังทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เกิดขึ้นแล้วบริเวณพื้นที่บ้านวังกวาง ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์ 8 กรกฎาคม 2567 ได้เกิดฝนตกหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสำหรับผู้ที่อยู่ท้ายน้ำก็ขอให้อพยพขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำไหลแรงและมีความขุ่นมัวมากเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากในขณะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีพายุหรือหย่อมความอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทั้งทะเลอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยจึงทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าว และในบางพื้นที่ของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีฝนตกหนักขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมในบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนในช่วงนี้นะครับ และคาดการณ์ในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่ค่อยต่อเนื่องบ้างนะครับในบางพื้นที่แต่ฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนี้ไป จนถึง 13 กรกฎาคมหลังจากนั้น 14 กรกฎาคมจนถึง 17 กรกฎาคมปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกและหนุนหย่อมความอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างที่จะเคลื่อนขึ้นบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามรวมถึงสปป.ลาวจะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งเวียดนามเข้าสู่สปป.ลาวทางตอนล่างและหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย และอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งโมเดลยังอีกยาวไกลนะครับยังเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์โมเดลในขณะนี้ทั้งโมเดล GFS และโมเดล ECMWF คาดว่าในด้านของตัวพายุเริ่มแล้วนะครับโมเดลเริ่มมีการปรับเปลี่ยนและใกล้ที่จะตรงกันแล้วนะครับในด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้ใกล้เคียงว่าในด้านของเส้นทางจะเคลื่อนตัวระหว่างพื้นที่เวียดนามและไทยซึ่งจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่สปป.ลาวจากบริเวณพื้นที่ลาวทางตอนล่างขึ้นสู่ลาวทางตอนบน และหลังจากนั้นนะครับเส้นทางจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางฝั่งบนของภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือถึงอย่างไรก็ตามขอให้ติดตามการอัปเดตในด้านของเส้นทางพายุหรือหย่อมความอากาศต่ำกันอย่างใกล้ชิดนะครับจะเป็นพายุได้หรือไม่หรือจะก่อตัวเป็นหย่อมความอากาศต่ำได้หรือไม่ต้องติดตามในด้านของการก่อตัวที่จะเริ่มขึ้นคาดการณ์จะเริ่มตั้งแต่ 14 กรกฎาคมนะครับจะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและจะหมุนวนเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือซึ่งแนวโน้มมีแนวโน้มจะพัฒนาตัวจากหย่อมความอากาศต่ำเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนในอนาคตนะครับต้องติดตามการอัปเดตข้อมูลในทุกๆวันนะครับซึ่งแอดมินจะอัปเดตให้ในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนั้นแล้วบริเวณพื้นที่ประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ แอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจากเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 9 กรกฎาคม 2567 หล่มสัก 6.1 บ้านท่าผล 5.5 เพชรบูรณ์ 2.7 เนินมะปราง 3.6 เกษตรสมบูรณ์ 4.2 ชุมแพ 2 บ้านทุ่งพระ 6.2 บ้านวังเพิ่ม 1.8 15 นาฬิกาบริเวณเรียนกลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านนาส้มพง 2.6 บ้านคอกวัว 5.6 หนองบัวลำพู 7.7 บ้านโศกการเหลือง 14.6 อุดรธานี 7.7 บ้านพันดอน 5.2 บ้านวังเพิ่ม 10.2 บ้านหนองอีเลิง 6.9 ชุมแพ 4.2 บ้านสาลาทอง 4.1 เพชรบูรณ์ 7.8 อุ้มผาง 4.4 ลานสัก 3.6 ชุมพร 9.7 หลังสวน 6.7 คุระบุรี 10.9 ท่าชนะ 4.1 สุราษฎร์ธานี 8.2 ขนอม 4.3 พังงา 14 ตะกั่วป่า 13.4 บ้านนาสาร 9.8 ทุ่งใหญ่ 8.4 กระบี่ 6.3 ภูเก็ต 8 และนครศรีธรรมราช 4 ต่อไป 18 นาฬิกาเรียวเรียนกลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ลานสัก 4.5 อุทัยธานี 6.8 นครสวรรค์ 2 บ้านไร่ 7.6 หันคา 9.2 สะโบด 6.8 วงเวียนสาแก้ว 4.9 ห้วยกระเจ้า 7.3 พระนครศรีอยุธยา 2.5 กาญจนบุรี 12.1 ไซโยก 6.3 ปราจีนบุรี 6.8 สุรินทร์ 3.6 ศรีสะเกษ 7.5 ขุขันธ์ 5.8 อุบลราชธานี 6.5 เดชอุดม 9.4 และปากเซ 4.3 ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 9-10 กรกฎาคม 2567 ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี และศรีสะเกษ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งอุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 60 บริเวณจังหวัดระนอง ภูเก็ต ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ